ศาสนพิธี นักเรียนเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคำว่าศาสนพิธีหมายถึงพิธีกรรมทางศาสนาหรือระเบียบแบบแผนต่างๆที่ดีงามที่พึงปฏิบัติในทางศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไร เราก็ต้องพึงปฏิบัติตามศาสนพิธีของศาสนานั้นค่ะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ ใน อี พี นี้เราจะพามาทำความรู้จักกับศาสนพิธีของศาสนาพุทธกันค่ะ ศาสนพิธีแรกคือการทำบุญตักบาตรค่ะ การทำบุญตักบาตรถือเป็นการสั่งสมบุญในแต่ละวัน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญ และเป็นพิธีที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล องค์ประกอบที่สำคัญคือต้องเตรียมใจให้พร้อม มีใจเลื่อมใสขณะที่ถวายพระภิกษุหรือสามเณร สิ่งของที่ถวายอาจเป็นภัตตาหาร เครื่องดื่มเวชภัณฑ์ดอกไม้ หรือข้าวของเครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็นค่ะ สอง การถวายภัตตาหาร เป็นพิธีที่มีมานานตั้งแต่สมัยพุทธกาล องค์ประกอบสำคัญที่จะนำมาถวายก็คือ ข้าวกับข้าวและของหวาน บางกรณีอาจจะถวายสิ่งอื่นร่วมด้วยเช่นดอกไม้ธูปเทียน ผ้าหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่สมควรแก่พระสงฆ์ สิ่งของต้องห้ามไม่เป็นเนื้อสัตว์สิบชนิดที่พระภิกษุห้ามฉัน เช่นเนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อสุนัข เนื้องูเนื้อราชสีห์ ไม่ถวายบุหรี่สุราและสารเสพติดทุกชนิด สาม การถวายสังฆทานและเครื่องสังฆทาน สังฆทานจะหมายถึงทานที่ถวายแก่พระสงฆ์ทั่วไป มิได้เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง ส่วนเครื่องสังฆทานหมายถึงทานวัตถุหรือสิ่งของที่เตรียมไว้สำหรับถวายแด่พระสงฆ์ เช่นอาหารคาวหวาน น้ำดื่ม เครื่องกระป๋อง อาหารแห้งของใช้ต่างๆ สี่ การถวายผ้าอาบน้ำฝน คือผ้าที่พระภิกษุใช้นุ่งในเวลาอาบน้ำฝน หรืออาบน้ำทั่วไป โดยจะนิยมถวายในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด หรือวันอาสาฬหบูชา ก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวัน ห้า การจัดเครื่องไทยธรรม เครื่องไทยทาน ไทยธรรมหมายถึง ของใช้ของทำบุญต่างๆของถวายพระ ไทยทานหมายถึงของสำหรับทำทาน ในปัจจุบันมักจะเรียกเป็นสิ่งเดียวกัน ได้แก่ปัจจัยสี่อาหาร เครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้สอยอื่นๆ เช่นโต๊ะเก้าอี้ และสี่ ยารักษาโรค หก การกรวดน้ำ หมายถึงการตั้งใจแผ่ส่วนบุญหรือส่วนกุศลที่ได้ทำให้แก่ผู้ที่ล่วงลับหรือผู้ใดผู้หนึ่ง โดยการรินน้ำใส่ภาชนะเพื่อเป็นเครื่องบ่งถึงเจตนาอุทิศ คำกรวดน้ำโดยย่อ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย เจ็ด การทอดกฐิน การทอดผ้าป่า การทอดกฐิน คือการทำพิธีถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ เป็นประเพณีบุญสำคัญในทางพระพุทธศาสนา กฐินแปลว่า กรอบไม้หรือสะดึงสำหรับขึงผ้าเย็บจีวร ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ชาวบ้านถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ได้ คำว่ากฐินจึงหมายถึงผ้าจีวรที่ชาวบ้านน้อมถวายแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาครบสามเดือนในวัดหนึ่งหนึ่งอย่างน้อยห้ารูปขึ้นไป การทอดกฐินจะนิยมทำกันตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงกลางเดือนสิบสอง ในวัดวัดหนึ่งจะทอดกฐินได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง การทอดผ้าป่ามีมาตั้งแต่พุทธกาล สมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่อนุญาตให้ภิกษุรับจีวรที่ชาวบ้านถวายโดยเฉพาะ อนุญาตแต่เพียงให้ภิกษุแสวงหาผ้าเปื้อนฝุ่นที่ไม่มีเจ้าของ หรือผ้าที่ห่อศพทิ้งไว้ตามป่าช้านำมาซักให้สะอาด แล้วตัดเย็บเป็นจีวรใช้นุ่ง พุทธศาสนิกชนในสมัยนั้นเห็นความลำบากของพระภิกษุ จึงมีความประสงค์ที่จะบำเพ็ญกุศล โดยไม่ขัดต่อพุทธบัญญัติจึงได้จัดผ้าที่สมควรแก่การใช้ของพระสงฆ์ไปทอดทิ้งไว้ตามที่ต่างๆ โดยมากจะเป็นป่าช้า เพื่อให้พระสงฆ์นำผ้าเหล่านั้นมาใช้ ฟังสรุปเรื่องศาสนพิธีใน อี พี นี้จบแล้ว อย่าลืมติดตามตอนใหม่กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ